สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านให้มาทำความรู้จักกับโรงเรียนราษฎร์พัฒนาค่ะ หนูน้องอาแบ ขอทำหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์พาทุกท่านเข้าร่วมกิจกรรมโครงการ ศธ จิตอาสา ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีการศึกษา 2568 ค่ะ กิจกรรมจะมีอะไรบ้าง ตามน้องอาแบมาได้เลยค่ะ เรามาทันเข้าร่วมพิธีเปิดกันพอดีเลยค่ะ โดยในพิธีเปิดเราได้รับเกียรติจากท่านชัยณรงค์สร้างช้าง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 3 มาเป็นประธานในพิธีเปิดค่ะ ขอให้ทุกท่านเข้าร่วมพิธีเปิดด้วยความสุภาพกันด้วยนะคะ จบจากพิธีเปิดแล้วมีการแสดงพิเศษจากพี่ๆนักเรียนด้วยค่ะทุกท่านเป็นยังไงคะ สวยงามอ่อนช้อยใช่ไหมคะ และต่อจากนี้ ทุกท่านพร้อมกันหรือยังคะที่จะเข้าร่วมกิจกรรมประจำฐาน หากพร้อมแล้ว รับป้ายชื่อแล้วตามน้องอาแบมาได้เลยค่ะ ฐานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10 ฐานที่ 1 ฐานชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ รอก่อนนะคะทุกท่าน น้องอาแบขอจดความรู้ที่คุณครูคนสวยเล่าให้ฟังก่อนนะคะ และในฐานที่ 2 ทุกท่านเตรียมกระดาษกับปากกามากันไหมคะ มาช่วยน้องอาแบวาดรูปเกษตรทฤษฎีใหม่กันค่ะ กับฐานหลักการของเศรษฐกิจพอเพียง มาต่อฐานที่ 3 กันนะคะทุกท่าน ฐานนี้ทุกท่านต้องใช้ฝีมือกันนิดหนึ่งแล้วค่ะกับฐานสิ่งแวดล้อมพอเพียง เพราะเราจะมาประดิษฐ์ดอกไม้จากเปลือกข้าวโพดกันค่ะ เหนื่อยกันหรือยังคะ ถ้ายังไหวเราไปฐานสุดท้ายกันเลยค่ะกับฐานที่ 4 พลังงานพอเพียง มาสร้างกังหันลมจำลองด้วยกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกท่าน สนุกและได้รับความรู้กันไปเต็มที่เลยใช่ไหมคะ สุดท้ายนี้ก่อนที่จะจากกันไป น้องอาแบขอให้ทุกท่านกำมือขวาแล้วเอามาวางไว้ที่อกซ้ายค่ะ ใช่ค่ะ แบบนั้นแหละ จากนั้นพูดตามน้องอาแบนะคะ ทำดี ทำได้ ทำทันที ขอดังกว่านี้ค่ะ แล้วก็ชูมือขวาขึ้นค่ะ แบบนั้นแหละค่ะ เดี๋ยวทุกท่านต่อแถวด้านหลังแล้วทำพร้อมกับพี่ๆ ได้เลยนะคะ ส่วนน้องอาแบขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือและขอบพระคุณที่ให้เกียรติน้องอาแบดูแลทุกท่านในวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ทำดีทำได้ทำทันทีทำดีทำได้ทำทันทีทำดีทำได้ทำทันที